ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้แอดจะมาลงในตัวของ มิติฮีโร่นะครับ ก็อันนี้เป็น part 1เนาะก็จะเล่นตัวด่าน1นะครับ ก็เป็นเรียกว่าด่านที่ ค่อนข้างใช้สมาธิค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ด่านนี้เป็นด่านที่เรียกว่าเล่นยากพอสมควรนะครับ ก็วันนี้แอดจะมาแบบว่าพูดคุยด้วย แล้วก็แบบว่าบอกวิธีการเล่นด้วยนะครับ เพื่อให้ทุกคนแบบว่าผ่านง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเนาะอาจจะมี trick มีอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ ลองดูนะครับ เพื่อเรียกว่าไง ทุกคนจะได้ผ่านง่ายๆนะ มานะครับ ด่านเนี้ยถ้าเป็นลมส่งนะครับที่ลูกศรมาฝั่งนี้เนาะฝั่งเนี้ยนะครับฝั่งที่เราตอนนี้นะครับ ก็ เราสามารถเรียกว่ายิงได้เลยนะครับ ยิงตรงนี้เนาะเราสามารถตั้งเดินมานะครับ มันจะมีมุมให้นะถึง13นะครับ ก็วัดไปนะครับ อันนี้ที่10เนาะเวลายิงให้ยิงที่90นะครับ อ่ะนี่ลม นี่ครับ อันนี้มีลม 0.2 นะครับ ให้เราลดมาอีก2ขีดเนาะก็คือยิง88นะครับ นี่มันก็จะโดนใกล้ๆพอดีนะ เจ้าตัวของกุ๊กไก่ก็พาเราเดินมานะครับ นี่ พาเต่าเดินมานะ ถ้าเป็นลมส่งตลอดนะครับ เราสามารถยิงตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ให้เราดูนาฬิกานะครับ ตรงนี้มันจะบอกระยะปลอดภัยในรอบถัดไปเนาะ อันเนี้ยถ้าเป็นปกติอย่างเงี้ยเราจะยิงไม่ได้นะครับ ให้เราใช้ลูกศรตรงนี้ช่วยเนาะ เนี่ยครับ เนาะระยะ1 2 3อะไรเงี้ยนะครับ จะยิงไม่ได้ อ่ะ รอบถัดไปนะครับจะเป็น5นี่ นี้1เนาะเราสามารถหยอดไปได้เลยนะครับ รอบถัดไปเป็น5เราก็ตั้งมุมรอเลยนะครับ5ตอนนี้ถ้าเป็นลมส่งอย่างเงี้ยเราสามารถเล่นได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีบางครั้งที่เป็นลมต้านเนาะเราจะใช้แบบมุมสูงไม่ได้นะครับ เราจะต้องเดินลงไปข้างล่างนะ แล้วก็ใช้มุม30 50เอานะครับ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้5นะครับ รอบถัดไปจะเป็น1นะครับ5เนาะ ลด ลมส่งนะครับ ลดมุมมา1แล้วก็ลดแรงมา3นะครับ ยิงที่87นะ ฟุ๊บโอ้โห88ก็ได้นะครับ ก็จะแบบไม่เลยมากเนาะ ยังพอได้อยู่อะไรเงี้ยครับ เนี่ยยังพอได้นะ เกือบไปแล้วนะ เกือบเลย ลมส่งอย่างเงี้ย เราสามารถยิงแบบว่า มุมสูงได้นะครับ5อ่ะรอบถัดไปจะเป็น5นะ นี้เราสามารถหยอดได้เลยนะครับ นี่ให้เรามาดูนาฬิกานี้นะ เขาจะบอกรอบถัดไปว่า ระยะปลอดภัยจากรังสีแดงๆเนี่ยอยู่ช่องไหนนะครับ เราสามารถแบบกะไว้ได้เลยนะว่าเอ้ยคำนวณรอเลยนะครับว่า ยิงกี่ช่องอะไรเงี้ย ช่อง5เนาะรอบถัดไปเป็น6นะครับนี้5นะ ลด ลมเป็นลมส่งนะครับ 1.6 นะก็ลดลงมา 1 2 3 นะครับ ก็ยิงประมาณ 89 นะ ถ้าไม่เป็นเศษให้ยิงตรง 90 ได้เลยนะครับ ถ้ามีเศษก็ลดแรงมานะครับ ถ้าเป็นลมต้านก็เพิ่มแรงนะครับ ก็ 90 เป็นเบสแทน 95 เนาะ เวลาเรายิงมุมสูงนะครับ เฉพาะด่านนี้นะ เฉพาะด่านนี้ เนี่ยครับ ถ้าเป็นลมส่งเราสามารถเล่นตรงนี้ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเจออย่างเงี้ยให้แบบใช้ลูกศรช่วยเนาะ นี่ รอบถัดไปจะเป็น 5 นะครับ ลูกศรช่วยไปนะครับ รอบถัดไปเป็น 7 ถ้าลูกศรถึงก็กดลูกศรไปได้นะครับ แต่มันแค่แบบ 2 ช่องเองเนาะ อันนี้ก็ยิงไป 8 นะครับ ย้อนกลับมาอันหนึ่งนะ 8 1 2 3 4 5 6 7 ยิง 90 นะครับ แล้วก็จะย้อนมาอันหนึ่งนะ ถ้าเรายิงใกล้ๆเขาจะแบบว่าเรียกว่าโดนตัวเนี้ยมันอาจจะแบบโดนย่อยอะไรเงี้ยครับ บางครั้งมันไม่กินอาหารที่เราโยนไปนะ รอบถัดไปจะเป็น 2 อันนี้เราสามารถลูกศรช่วยได้เลยนะ นี่ไปเลย รอบถัดไป 2 นะครับ เตรียมรอเลย อันนี้แล้วแต่มุมนะ ใครยิงยังไงก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่แอดก็โยนไปได้เลยนะ <laughs> ใครจะยิงมุมสูงก็ได้นะครับ ยิงไปเลยกลับหลังอะไรเงี้ย ก็ว่าไปได้นะครับ รอบถัดไป อย่าลืมสังเกตนะ รอบถัดไปเป็น 5 ทั้งมุมรอเลย 5 นะครับ รอบถัดไปเป็น 7 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ลดแรงมาอีก 3 นะครับ ฟึบโอ้เลยไหม เลยนะ ผมจะแรงไปหน่อยนึงนะครับ นั่นไง อันนี้พลาดนะครับ นี่ เราต้องลดแรงลงอีกนะครับ ถ้าเป็นลมขนาดนี้เนาะ อันนี้ลูกศรช่วยได้เลยนะครับ นี่ อย่างนี้เนาะ ด่านนี้ลืมบอกไปเราพลาดได้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าใครจะเอา3ดาวนะ พลาดได้แค่1ครั้งนะ 2 เนาะ แล้วก็รอบถัดไปจะเป็น1นะครับ ลูกศรต้องช่วยนะ ถ้าไม่ช่วยเราแย่เหมือนกันนะครับ โอเค ลูกศรช่วยได้อยู่ รอบหน้าเป็น 12 นะ เห็นว่าโอเคนะ ถ้าลมส่งมาอย่างนี้ตลอด เราก็ไม่ต้องไปเดินไปข้างล่างนะครับ สามารถยิงตรงนี้ได้เลย 12 แล้วรอบหน้าเป็น 11 12 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ลดแรงมาประมาณเป็น 86 พอนะ ฟุ๊บ เขาเมื่อกี้เลยนะครับ ได้ไหม ได้อยู่นะครับ โอเค 11 เนาะ เราต้องใช้ลูกศรช่วยนะ เนี่ยครับ 1 ครั้ง รอบหน้าเป็น 9 ถ้าเจอลมส่งอย่างนี้ตลอดนะครับ สบายเลย เราสามารถใครที่แบบถนัดมุมสูงนี่แบบยิ้มเลยนะครับ รอบหน้าเป็น 11 9 นะครับ 9 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้เป็นการคำนวณลมเนาะ ในการยิงมุมสูงนะครับ ปุ๊บ โอ้โห แรงไปไหมเนี่ย ฟืบ โดนย่อยไหมเนี่ย โอ้ ยังนะครับ <laughs> ถัดไปเป็น 11 ลูกศรช่วยไหม ลูกศรช่วยนะครับ โอเค ถ้าอย่างเงี้ยเราดูลูกศรช่วยได้เลยนะครับ 1 2 รอบถัดไปเป็น 6 นะ ลูกศรสามารถช่วยเดินได้นะ 2 3 ช่องอะไรเงี้ยได้นะครับ ก็ต้องดวงด้วยนะครับ 6 นะ ยิงประมาณ 90 นะครับ ก็ถ้ามีลมปัดเศษมานิดนึงก็ลดแรงนะครับ ไปขีดนึงเนาะ สมมุติว่าถ้าเป็นลมปกติเนี่ย ถ้ามันมีลมต้านมาบ้างนะครับ ให้เราเดินลงไปข้างล่างนะ แล้วก็ยิง เดี๋ยวแอดลองลงไปเล่นให้ดูได้นะครับ นะ ถ้าใครเป็นลมส่งก็อยู่ข้างบนไปเลยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ให้เรามาดู โอ้โห 12 แย่ละ ยิงยากแล้วทีนี้ 12 ช่องมันเท่าไหร่ละ แอดต้องเดินมาสัก 10 ช่องนะ 12 นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ได้อยู่นะครับ 6 ไปนะครับปุ๊บเราสามารถเดินมายิงตรงนี้ได้นะใช้มุม30มุม50ได้นะครับ ก็ถ้าใครเจอลมแรงๆเนาะที่แบบว่าเอ้ยไม่ถนัดมุมสูงอะไรเงี้ยนะครับสามารถเดินลงมาข้างล่างแทนได้ อยู่ช่องนี้พอดีเลยนะครับ เราก็ให้พยายามดูไว้นะว่ามันจะไปตรงไหนนะครับ นี้อยู่ที่2เนาะง่ายนะครับเราก็เดินง่ายๆอย่างนี้เลยปาเลยนะครับนี่ รอบถัดไปเป็น9นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็เดินเดินเดินนะครับ เดินไปได้เลย เดิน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 รอบถัดไปจะเป็น10นะครับ เดินใกล้ๆเนาะแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ นี่ ปุ๊บนะครับใครที่ไม่ถนัดมุมสูงก็ลงมาเดินเล่นอย่างนี้ได้นะครับ นี่ โอเค เหลืออีกครั้งหนึ่งไหมหรือว่าผ่านเลย ผ่านเลยนะครับอันนี้เป็นวิธีการเล่นเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับคอมเมนต์สอบถามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับ part 1นะครับจบไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมี part 2ต่อไปเนาะเป็นด่านที่2นะครับเป็นการที่เรียกว่าเล่นนะครับผ่านแบบ3ดาวแล้วก็มีการแบบ พูดคุยจากแอดด้วยนะครับอาจจะมีทริคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเผื่อทุกคนแบบ เรียกว่า ไม่ได้สังเกตอะไรอย่างเงี้ยครับแอดเอามาให้นะครับแล้วก็ แจ้งแล้วก็บอกนะครับขอบคุณทุกคนนะครับโอเควันนี้ บ๊ายบายนะครับ